ซื้อที่นี่ต้องเป็นวิกตอเรีย
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไป ส่งอาจารย์โทนี่นะครับขึ้นรถแท็กซี่นะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยครับ เอาของของของด้วยครับเดินครับวันนี้ก็ได้ใบมีดโกนดอโคนะที่ช่างใหญ่มอบให้นะครับอาจารย์โทนี่นะ เป็นใบมีดโกนนะครับดอโคทั้งแบบ แพลตินัมแล้วก็ แบบอะไรนะแบบธรรมดา แพลตินัมแล้วก็มี พัดลมซอย แล้วก็มีพัดลมซอยดอโคด้วยนะ ครับมอบให้อาจารย์โทนี่เป็นที่ระลึกนะครับเอาไปใช้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปใช้ประโยชน์เอาไว้สอนลูกศิษย์เอาไว้ไปใช้งานที่ร้าน
ครับผม
ที่สปปลาวนะเดี๋ยวเราไปส่งอาจารย์โทนี่ครับ
ค่ะสำหรับความรู้นะคะ
นะครับนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหา
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย
เชิญครับเชิญครับ
ไปอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ไปส่ง
ใช่ครับเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ไปส่ง
เอออาจารย์ใหญ่ไปส่ง
ฝากออกได้เลยค่ะอาจารย์
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับ เขตสายไหมกทมนะ อาจารย์โทนี่ก็ยังไม่เคยมานะครับ หาอาจารย์ใหญ่นะวันนี้ก็ได้ เดินทางนะครับ แบบมาแบบส่วนตัวเลยนะครับ นั่งแท็กซี่มานะครับ เดี๋ยวจะรีบกลับไปที่สปปลาวนะ ครับที่หน้าปากซอยพหลโยธินเขามีร้านทองที่ตรงกับ ใครอยากได้ทองก็ มาซื้อได้ หน้าปากซอยก็จะมีเซเว่นมีร้านแว่นพับเจริญแล้วก็ มีร้านขายไอศกรีมนะ Max Youth นะครับ Mix Youth ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไอศกรีมนะครับแอนที่ชา ที่ปากซอยก็จะมีนะครับร้าน แว่นพับเจริญ ครับ ครับซอยพหลโยธินสองครับก็จะมีป้าย แล้วก็อยู่สถานี สถานีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ สถานีรถไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวเรามาเรียกแท็กซี่กัน นะครับอาจารย์ ก็โอเคเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปนั่งข้างหลังเลย เดี๋ยวคุยเขาเอง พี่ไปไอ้ ราชพฤกษ์ยี่สิบหกใช่ไหม ราชพฤกษ์ยี่สิบหกได้ไหม
ไม่ได้ไปพี่พอดีผมใกล้จะเข้าบ้าน
ได้ได้ไม่ไม่ไรไม่ไร
ครับ
ลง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  ไม่ไปคันนี้ เดี๋ยวเราคันใหม่ ครับเขาบอกว่าจะเข้าบ้านนะที่เขาบอกไปบ้านไม่รับนะแต่จะเข้าบ้านก็ไม่เป็นไร แล้วก็เรียกคันใหม่ในนู่นคันใหม่ก็ยังมีครับ อาจารย์เราเนี่ย คันใหม่ก็ยังมีไม่ต้องซีเรียสแท็กซี่เยอะ แท็กซี่เยอะแท็กซี่เยอะ นี่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะ ร้านแว่นพระเจริญนะครับ ที่เมืองไทยที่เมืองไทย เรียกเลยเรียกเลยไม่เป็นไร เอาเราคุยกันก่อน เดี๋ยวคุยกันก่อนจะเพิ่งขึ้นนะ พี่ไปราชพฤกษ์ยี่สิบหกได้ไหม เอาเชิญเลยครับเชิญเลย ไปอาจารย์ตรงนี้ไปโชคดีโชคดี อาจารย์ตรงนี้ ไปไป ของอาจารย์โทนี่นะครับสปป.ลาว ก็ขอให้อาจารย์โทนี่เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้ ช่างใหญ่ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ สะพานใหม่นะสถานีสะพานใหม่ ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดยิ่งเจริญนะครับตลาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย นะครับ หาไม่ยากนะครับร้านกำเนิดซาลอนนะ ก็สังเกตนะครับป้ายเบอรี่สีส้มนะ ป้ายเบอรี่สีส้มก็ คือนี่ครับ มีตัดผมชายด้วย มี กำเนิดซาลอนเห็นไหม มีตัดผมชายด้วยมีตัดผม ผมหญิงนะ ผมหญิงต้องจองคิวนะครับตัดผมกับช่างใหญ่ห้าหนึ่งพันบาทนะครับช่างอูแปดร้อยนะ นะครับตัดผมชายลูกศิษย์ช่างใหญ่ตัดนะ ก็ขอให้อาจารย์โทนี่สปป.ลาวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะเมื่อกี้แท็กซี่คันแรกก็ไม่รับก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เอ่อก็มียังมีคันที่สองคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าคันที่หกคันที่เจ็ดนะ ยังไงก็ถึงบ้านแน่นอนนะครับสปป.ลาวอาจารย์โทนี่จะเดินทางไป เอ่อไปหมอชิดนั่งรถทัวร์ไปนู่นนะจังหวัด บึงกาฬ ไปออกทางหนองคายนู่นนะ นะครับแล้วก็จะไปทำธุระนะ ผมนี่อาจารย์โทนี่ก็มา เยี่ยมช่างใหญ่แล้วก็มาพูดคุยเรื่องการ แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างประเทศนะ ก็เดี๋ยวจะนำเรื่อง การ work workshop training นะครับ การเรียนเทคนิค training นะครับเดี๋ยวแลกเปลี่ยนกันระหว่างไทยลาวนะพี่น้องกันนะครับเดี๋ยวจะนำเรียนเรื่องนี้ให้กับ ที่ประชุมของผู้บริหารสมาคมไทยบาร์เบอร์นำไปพิจารณานะเพราะว่า ช่างใหญ่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ ครับเดี๋ยวจะร่วมมือกันนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย